โอ้โหนี่พันธุ์เกษตรศาสตร์ครับผม อ่ะลุง ยกเลยครับลุง
ตีโทษโรคที่กินรับที่ทุ่มเองกับมันรับ
ฮะ
เรารับที่ยังไงนะน้องก็สู้ตัวเอง
โอ้โห นี่ครับผมนี่เป็นพันธุ์เกษตรศาสตร์ โอ้โห โหใหญ่มากครับ อือหือเบิ่มเลย ดูดูมือผมนะดูมือผมนะ นี่นะโอ้มันหักโอ้ ใหญ่มากอ่ะ
วนมุกต่อไอ้มารีวิวอ่ะ คุณเองมุกอย่าง
อือหือ
อยากแก้จองเฮียนรีวิว
วันนี้มาขุดมันครับขุดมัน
อืมข้าวแต่ป้วนเอง
วันนี้มาขุดมันครับผม
ทางการน้องวีทาเลยมีเจริญมีเงินเจเองที่จะไม่วิทาเอง
ดูหัวดกมากครับหัวใหญ่มาก เออเกษตรศาสตร์ครับเกษตรศาสตร์
เก้าเดือนเก้าเดือน
เกษตรศาสตร์เก้าเดือนครับแปลงนี้เก้าเดือนครับปลูกเก้าเดือน ยอดเลยอ่ะ โอ้โหเกษตรศาสตร์เก้าเดือนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คุณพ่อพาทำด้วยนะครับ เดี๋ยวคุณพ่อพาทำพามาดูไร่มันอีกเรื่อยๆ อือหือดูสิครับ อ๋อ ต้นด้วยเหรอครับผม แหมต้นต้นเกษตรศาสตร์ นี่แหละครับต้นเกษตรศาสตร์ อย่างนี้เลยครับโอ้โห
ต้นไม่ยาวแต่กิ่ง
โอ้แต่ใหญ่นะ ดูลำลำต้นใหญ่มากอะ ลำขนาดนี้ครับ หัวก็เท่าที่เห็นเมื่อกี้เนาะ ปลูกกี่เดือนนะครับพี่
เก้าเก้า
เก้าเดือนอือหือเป็นไงแล้วเจ้าของยิ้มเป้ยเลยใช่ไหมครับวันนี้ ยิ้มได้รับตังค์อยู่แล้ว
ตัง
โอ้โหไม่ธรรมดาครับผม เนื้อที่ตรงนี้ประมาณกี่ไร่ครับเนี่ย
มันไร่ไร่เศษ
ไร่เศษๆเนาะ ปกติไร่เศษตรงนี้ได้กี่ตันครับ
ประมาณหกเจ็ดแปด สูงสุด
หกถึงแปดตัน
ตัวนี้น่าสิบกว่าตัน
ตอนนี้น่าจะสิบกว่าตันเพราะว่าเท่าที่พาดูหัวเมื่อกี้เนาะหัวใหญ่มากอะ่ะ เก้าเดือนเศษศาสตร์เก้าเดือนประมาณสิบกว่าตันได้
ปุ๋ยกระสอบเดียว
ปุ๋ยกระสอบเดียว หนึ่งไร่ไร่ไร่กว่าๆครับไร่เศษๆก็ เดี๋ยวมาติดตามครับว่าจะได้สักกี่ตันเดี๋ยวตอนขึ้นมันเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกรอบนะครับเนาะโอเคเดี๋ยวคุณพ่อทำงานก่อน
ตัวเราน้อยถ้าสิบโลอีก
<laughs> นี่นะครับโคตรพ่อโคตรแม่มันครับผม โอ้โหดู น้ำหนักอยู่ที่ประมาณสัก ห้าถึงหกกิโลได้ครับหัวเนี้ย โอ้ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับผม เนี่ยเนี่ยดูดูไอ้นี่มันอะไอ้ โอ้ ไอ้ทลายมันโอ้ย ใหญ่มากจริงๆยอมรับเลยเนี่ยดูดิ เนี่ยโคตรพ่อโคตรแม่มันเลยครับ ดูหัวมันนะครับเกินเหรียญสิบแน่นอนเลยเนี่ย ใหญ่มากอ่ะ โอ้ นี่นี่นี่ลูกมันนี่ โอ้ย นี่นี่ดูดูลูกมันโอ้ <laughs> มันอะไรทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย เนี่ยออนซอนสะออนแต่ตัวนี้เลยฮะ หัวนี่ครับใหญ่ นะเดี๋ยวรอดูตอนเอามันขึ้น